เน้นเลยก็เน้นห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็สี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งนะคะอาจารย์
ครับตัวเน้นงวดก่อนนู้นก็เข้าข้างล่างข้างบนเลย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปตามอาจารย์เส็งนะคะอาจารย์เส็งจากอุตรดิตถ์นะคะงวดที่แล้วเพิ่นขายหนึ่งหกมันออกหกหนึ่งนะคะ งวดนี้ โทรไปหาเพิ่นแล้วค่ะเดี๋ยวไปฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นให้เน้นๆเลยค่ะฟังนำกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะจากช่องเจ๊นางคนเดิมนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้ได้แนวทางล่างก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
ไปข้างล่างก่อน
ค่ะอาจารย์สบายดีนะคะ
ช่วงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ต้องไปโรงพยาบาลมา
อ๋ออาจารย์เป็นอะไรคะ
เป็นกรดไหลย้อน
อ๋อ กดไหลย้อน
เลขบน ไม่มีเวลาทำทำแต่เลขข้างล่างไว้
อืม
ข้างล่างก็มีวิ่ง หนึ่งสองห้า
ล่าง วิ่งหนึ่งสองห้านะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งนะคะ
ครับ สองสองกับห้าจะวิ่ง
เน้นหนึ่ง ลองสองกับห้า
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี
จับ
ห้าหนึ่ง
คู่ ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าสอง แล้วก็ห้าสาม
ห้าสาม
ก็สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สอง
สี่สอง
สี่สาม
สี่สาม
ก็สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
สามสาม
สามสาม
ครับตัวเน้นเลยก็เน้นห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็สี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งนะคะอาจารย์
ครับตัวเน้น
ค่ะชุดล่างของอาจารย์มีเก้าตัวเจ้าเก้าชุดใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อมีเก้าชุด
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
งวดที่แล้วมันไปเข้าเข้าบนตัวกลับนะคะอาจารย์
เข้าบนคราวนี้ตัวตัวล่างครั้งแรกผมลงไปผมไปตัดออก
โอ
ถ้าไม่ตัดออกก็เข้าตรงห้าเจ็ด
้ โอ้ยเสียดายจังเลย
ไว้แล้วล่าง ครับ
งวดนี้ไม่พลาดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับครับงวดที่แล้วผมลงของช่อง ที่สาบนาครับ
โอ้
ผมลงไป ผมไปตัดหลักห้าออก
ค่ะ
ถ้าไม่ตัดออกก็เข้าตรง
อื
ล่าง
ม
งวดก่อนนู้นก็เข้าข้างล่างข้างบนเลย
ค่ะ แต่ส่วนมากของอาจารย์จะเข้าล่างหรือบนบ่อย
มันที่ทำมาก็เข้าข้างล่างข้างบนครับ
อ๋อค่ะ เข้าตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
บางทีก็มันจะมาเข้าตัวกลับ แต่ส่วนมากมันก็จะมาตัวตรง
ส่วนมากจะตัวตรงนะคะอาจารย์นะ
ครับ ครับวันนี้ให้เน้นตัวตรงนะ
อืม ค่ะอาจารย์เน้นห้าหนึ่งห้าสองเนาะสี่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะอาจารย์ขอสรุปตัวเลขอาจารย์นะคะ
ครับครับ
ล่างวิ่งหนึ่งสองห้าเน้นหนึ่งรองสองกับห้า
ครับ ครับ ครับ
จับคู่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามหนึ่งสามสองสามสามตัวเน้นคือห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะงวดที่แล้วอาจารย์ได้ไหมล่ะคะ
ได้อยู่มันไปได้ไอ้ตัวกลับได้มีเยอะ
อ๋อค่ะอาจารย์งวดนี้อาจารย์หยิบจับไว้หรือยังลอตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่ก็จับไว้เมื่อวานห้าหนึ่งห้าสอง
โอ้ค่ะค่ะชอบเหมือนกันอยู่ชอบห้าสองกับอาจารย์อยู่
ครับครับ
เดี๋ยวบ่ายๆจะไปจับเอาไว้ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้
ครับ
แนวทางการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับ เอฟ ซี ช่องเจ๊นางคนเดิมนะคะอาจารย์คะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หายจากอาการที่ว่ากรดไหลย้อนนะคะขออาจารย์ขอให้อาจารย์หายเร็วไวนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์อาจารย์อวยพร
ครับ
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับ ให้เล่นก็ให้เล่นตัวตรงไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ไอตัวรองก็ให้เล่นน้อยๆไว้ก่อน
โอ้เน้นตัวตรงนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะรบกวนอาจารย์แค่นี้ละค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะค่ะที่รับชมไปเมื่อกี้นี่คือเสียงของอาจารย์เส็งนะคะอาจารย์เส็งอุตรดิตถ์นะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์เส็งอุตรดิตถ์งวดที่แล้วนะบนบนเพิ่นให้หกหนึ่งหกนะคะเข้าเป็นหกหนึ่งแต่ล่างเพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดหลักห้าออกนะคะเพิ่นจะให้มาล่างหกกับเจ็ดนะคะแต่ไม่จริงมันจะมีห้าหกเจ็ดเพิ่นไปตัดห้าออกมันก็เลยเหลือหกกับเจ็ดนะคะถ้าไม่ตัดเพิ่นบอกว่าจะเข้าตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์เส็งเพิ่นให้มาล่างอย่างเดียวก่อนนะคะท่านผู้ชมคะล่างเพิ่นบอกว่าวิ่งหนึ่ง สอง ห้านะคะตัวเน้นของเพิ่นจะก็จะเป็นหนึ่งนะคะตัวรองก็จะเป็นสองกับห้านะคะจับคู่ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็สามหนึ่ง สามสอง สามสาม เน้นสุดๆคือ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็สี่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้ก่อนนะคะ อันนี้คือของอาจารย์เส็งอุตรดิตถ์นะคะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อยสบายไปหาหมอเพิ่งมานะคะ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ อาจารย์เส็ง อุตรดิตถ์ ก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เขามาแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แอดเนเดอร์ค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ให้แอดไปติดตามตัวเลขจากอาจารย์ต่างๆ จากเซียนต่างๆนะคะ จากปู่ต่างๆ มาให้ท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงจับลอตเตอรี่นะคะ หรือสลากกินแบ่งของรัฐบาลนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะ กะท่านผู้ชมที่ เข้ามาแล้วที่กดติดตามแล้วแอดก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่ เป็นขวัญและกำลังใจให้แอดนะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ซื้อหวยไก่ถูกให้ได้เงินนะคะ ให้ได้หลายๆรวยปังๆไปน้ำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับอาจารย์เส็งนะคะ ก็ได้ล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ นี่คือของอาจารย์เส็งงวดนี้นี่นะคะ แอดก็จะถ่ายลงถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ของอาจารย์เส็งอุตรดิตถ์นะคะ ที่งวดก่อนแอดโทรไปหาเพิ่นเพิ่นแอดเว้าลาวเพิ่นเว้าไทยล่ะค่ะ ก็เลยได้เว้าลาวโอ้เว้าไทยนำเพิ่นนะคะงวดนี้ก็เลย จำได้ว่าอาจารย์เส็งคือคนอุตรดิตถ์ก็เลยเว้าไทยนำเพิ่นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เส็งมากนะคะที่ เอ่อเป็น ผู้ที่คิดค้นผู้ที่ คำนวณสูตรมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอให้อาจารย์หายป่วยไวๆนะคะ นะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านคะ อาจารย์เส็งก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ เพื่อนไม่ได้ให้เยอะตัวนะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า เน้นไว้ก่อน เอาหนักๆ เอาเน้นๆที่เพิ่นขีดให้ไว้ก่อน ไปจัดห้าหนึ่ง ห้าสองกับสี่หนึ่งไว้ก่อน นอกนั้นก็เบาๆ เพิ่นบอกว่าอย่างนั้นนะคะ นี่นะคะ อาจารย์เสียงเพิ่นเน้นเลยละเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม แอดกับเป็นเพียง แค่แนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ เพื่อที่ใส่ท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่ นะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกเอ่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหก ค่ะนี่คือแนวทางของอาจารย์เส็งอุตรดิตถ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ทางช่องของเฮาก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเสี่ยงซื้อเอาเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณของเจ้าของนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจที่สิเอา เหรียญหนุนดวง พระศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็ นาคเกี่ยวทรัพย์นะคะก็ติดต่อจากเบอร์โทรของแอดที่ว่างไว้ทางใต้นี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวแอดสิ บอกรายละเอียดให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี โชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจน ซื้อหวยไก่ถูกได้เงินได้ทองนะคะ โชคหมานร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย